นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะโอมพยามราชาอุปาทวตายะมหิสภาหนายะทักขิณทิทิตายะอาคัจฉันกุญชตุขิปยตุวิปยตุสวาหะสวาหยะสัพพอุปาทวะวินาสายะสัพพะอันตรายะวินาสายะสุขวัฒโกโหตุอายุวัญญะสุขพลังอัมหากังรักขันตุสวาหะสวาหายะ